สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีบรรยากาศช่วงสายๆยามมื้อเช้าครับ โอ้อาจารย์ตะเกีย
ครับผมโอ้สวัสดีครับโอ้ส่งอาจารย์ธรรมนูญตัวนี้ มือเดียวงานเลยครับมือเดียว
รถแห่อุบลสายัณต์ซาวด์ครับ on tour หน่วยหนึ่งครับ เพิ่งมาครับ ต่อจากเอซาวนะครับชัยภูมิครับ ก็ยังบ่ทันแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าเอารถมาแล่นงานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งรอบๆคันครับ มื้อนี้ทำการจูนระบบนะครับ ทั้งรถแห่แล้วก็เวทีครับ เวทีก็ตั้งอยู่พุ่นนะครับ ทั้งรถแห่แล้วก็เวทีนะครับ พี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ ผมขยายกล้องเป็นเลนกว้างนะครับ อาจจะสัดส่วนครับ เพื่อให้พี่น้องได้รับชมนะครับ สวยงามครับพี่น้อง ต่อ แบบสุดยอดเลยครับ เสียเอก โอ้ สุดยอดมากเลยพี่น้อง สวยงามเลยครับ อืม สวยงาม สวยงาม ให้พี่น้องได้ชม แบบสวยงามเลยครับพี่น้อง รถแห่อุบลสายัณต์ซาวด์หน่วยที่หนึ่งครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ เป็นกระจกรอบคันนะครับ ตู้ตรงนี้ก็หมุนได้นะครับ ตรงนี้หมุนได้นะครับ ตรงนี้เป็นเวที เวทีดึงออก มาพักหนึ่งมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถดึงต่อออกมาอีกได้นะครับ ดึงได้สองสองท่อนครับ เวทีตรงนี้ดึงได้สองท่อน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องปั่นไฟ เป็นโย่ครับ เก้าสิบ ด้านหลัง ด้านหลังก็สวยงามครับพี่น้องนี่ ท้ายสวยครับ ท้ายบัสเลยครับ สวยงาม สวยสวยพี่น้อง เอา พาชมข้างบนครับ เมื่อคืนมัน มาคำนะครับ เดี๋ยวพาชมข้างบนครับ ขึ้นมาก็ บันไดก็สวยงามครับนี่ บันไดก็ทำเป็นสไตล์บัสเลยนะครับ มีขอบโลครับ สไตล์บัสเลยพี่น้อง อ่า มีอะไรบ้างครับ มีกระบอกไฮดรอลิก หนึ่งจุด ครับ สองจุด อ่า แล้วก็ตู้หมุนหน้าอ่า แล้วก็ตู้หมุนหลังนะครับตู้หมุนหลัง แล้วก็พื้นเวทีพื้นเวทีก็มีนะครับแล้วก็หัวรถ นี่ครับ ข้างบนตัวนี้ก็จะเป็นชุดตู้ไฟ สามเฟส คือต่อมาไว้ตรงนี้แล้วครับ ทับเก้าล้ำนำสมัยครับ เก้าล้ำนำสู่อนาคตแหม อ่า นี่ครับ ก็ไฟ สามเฟสออกมาเลยครับพี่น้อง หนึ่งสองสามครับ น้ำตาลดำเทาครับ ก็แยกออกมาเป็นหนึ่งสองสามเลยครับ เซตเบเกอร์ครับ เบเกอร์ก็ มีสี่ลูก ลูกละสามเฟสครับ หนึ่งสองสามสี่ครับสี่ลูก นี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ลูกละสามเฟสครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ทำเป็นตู้ขึ้นมาแบบนี้เสร็จสับเลยครับพี่น้อง นี่ครับหัวใจสำคัญ power amp ครับ เป็น power amp ทับทั้งหมดนะครับพี่น้อง ทับ เก้าพันสี่ร้อย นี้ขับโลนะครับขับตู้เบส ครับ ด้านหน้า ด้านหลังครับนี่ด้านหน้าครับ เก้าพันสี่ร้อย ขับตู้เบสหนึ่งแท่นสองแท่นสามแท่นสี่แท่น ทั้งหมดสี่แท่นนะครับ ขับโลครับแล้วก็คิว หมื่นสี่ ครับ ขับเสียงกลางหนึ่งแท่นสองแท่นสามแท่น สี่แท่นครับแท่นที่สี่นี้จะเป็นตู้ข้างนะครับ ตอนนี้ระบบตู้ข้างเรายังไม่ทำนะครับเอามาวิ่งงานก่อน ครับ
พี่โน่นเสียบอันเนี้ยเนี้ยสายแล้วไปของไม่เลย
ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็น เก้าพันสี่ ปล่อยปล่อย ด้านหลังก็จะเป็น เก้าพันสี่ หนึ่งแท่นสองแท่นสามแท่น คิวหมื่นสี่หนึ่งแท่นสองแท่นครับ ทั้งหมดสิบสามแท่นครับ สิบสามแท่นนะครับตัวนั้นก็จะ อ่าสเปรย์ไว้ไว้ใส่ ตู้ด้านข้างนะครับที่เป็นระบบไฮดรอลิกยกนะครับ มิกเซอร์นะครับก็จะเป็น เอ็กซ์ สามสิบสอง rack stage box เป็น ดี แอล สามสิบสอง นะครับแล้วก็ cross นะครับเป็น เอ็ม ไอ อาร์ สี่แปดศูนย์ เอ ครับ สี่แปดศูนย์ เอ ตัวนี้ ราคาสูงพอสมควรนะครับ สี่แปดศูนย์ เอ ตัวนี้ราคาสูงพอสมควรนะครับพี่น้อง เนี่ย สี่แปดศูนย์ เอ ราคาสูงพอสมควรครับ stage box ก็ ดี แอล สามสิบสอง ของใหม่แกะกล่องเลยนะครับ มีก็ใหม่แกะกล่องครับ Power Amp ก็ใหม่แกะกล่องครับ ใหม่ทุกอย่างครับพี่น้อง เนี่ย มาดู ระบบการทำผนัง ครับก็เป็น กำมะหยี่ผ้า สังเคราะห์นะครับ สวยงามครับลายสวยงาม เป็นสีดำคาดสีแดงครับ เพดานครับไฟสวย แสงสีสวยครับ เพดานแล้วก็มีอ่ากัดกระจกนะครับเป็นอุบลสายันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับนี่ครับกัดกระจก ครับ เป็นอุบลสายันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดให้ด้วยนะครับ สวยงามครับระบบไฟครับ รอบข้างห้องดนตรีก็จะเป็นกระจกทั้งหมดนะครับ กระจกทั้งหมด เปิดข้างได้ตรงนี้นะครับเปิดยกได้ครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไป ดู ด้านหลัง ด้านหน้า อ่ะหัวรถตรงนี้ยกได้นะครับ ยกได้ นี่ครับพี่น้อง ยกได้เปิดได้ครับมีไฮดรอลิกหนึ่งกระบอกครับอ่ะระบบเสียงกลางดูครับ ครับระบบเสียงกลาง ประมาณนี้ครับพี่น้อง รถสิบสองล้อครับพี่น้อง อ่ะ โอ้เฮียจัง ฮะ มิโลมิโล
แต่ใจเอ่ยคิดว่า
ไป ชุดหลังดัง มิดให้มิโลดังเบิด แม่นดังเบิด สวัสดีครับเฮียสายัน
เจ้า อีน้องอีน้องเป็นคนเหนือเจ้า
วันนี้
เวลาทำงานน้องอีน้องจะอู้จะอู้
อู้นี่คือบอกภาษาเหนือบ่
ไม่ใช่อู้งานอู้งานอู้งาน
อู้คือขี้ข้าน
ครับขี้ข้านครับผม
วันนี้ทำอะไรบ้างครับเฮียสายัน
วันนี้เราจะมาอะไรเม่นนะครับ เพราะว่าอาจารย์เอกว่าจะไปอะไรเอาเองเด้อนะครับ อาจารย์เอกก็เชื่อมั่นผมเพราะว่าผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์เอกนะครับ ผม
อืม
ลูกศิษย์โดยการจนตัวบอกครับบ๊อบลูกศิษย์การกินเหล้า
อืม
มันคือว่ามีสัญญาณเอาสองไม้แล้วมันมัน มันวิ่งมาน่ะดิสเตทบอกกี่บ่
สเตทบ็อก
นี่ก็ปล่อยไปเลย
มันบ่ได้เสียบสเตทบล็อกมันเสียบอยู่ก้นมิกพุ่น
สเตทบ็อกครับ
บ่
แม่นเจ็ดเจ็ดบอก ไปใหม่ไปใหม่
เห็นไหมเห็นไหม โอ้อาจารย์ขนอ
แบตตัวละ แบตตัวละมันมันบัวมา
ทับโจ๊กหรือเปล่า
เออทำไมก็นอกมันจะไม่มีปัญหา
อ้าวลูกศิษย์สาวหน่อยเพชรมันแพงสมอนี่
อืม
ว้าย
เพิ่นตะกี้เพิ่นไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย
ฟังลำเพลินละมันสะบะละหัวใจฟังลำเพลินละมันสะบะละหัวใจ
กำลังจะทำการจูนระบบครับพี่น้อง กำลังเช็คว่า อ่าคอต่อมาถูกบ่นะครับ
เรื่องห่างนี่
ซ้ายขวาหน้าหลัง ครับประมาณนี้แหละพี่น้อง เอา
ที่จางทั้งขางตรงไหนวะ
ทำการจูนระบบครับ
ง่ายเพิ่ม ปากไฟ
โอ้ย ฮัลโหลครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับพี่น้อง